สวัสดีครับผมกุ๋ยรัชดาวันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในวันเสาร์ ที่ 3 เมษายน ปี 2564 วันนี้ที่ผมจะมาคุยถึงก็คือเสนอแฟนๆพระเครื่อง ด้วยสมเด็จ 6 พิมพ์สมเด็จวัดระฆังนะครับ 6 พิมพ์ นะครับในราคาพิเศษ ในทำไมถึงมีคำว่าราคาพิเศษ เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็รู้ว่าผมเป็นคนที่เก็บพระเยอะนะครับ ในช่วงนี้ ก็ เราเห็นมีการพระเก๊ กับ พวกเซียนอุปโลก แล้วก็รวมทั้ง นักข่าวกำมะลอบวกกับพวกใช้เครื่อง พันพวก กล้อง2,000พวก 1,600 ถึง 2,000 พวกนี้ซึ่งเป็นการต้มตุ๋นชาวบ้าน ใช้คำว่า แบ็คไลท์หรืออะไรพวกนี้ล้วนแล้วแต่ ต้มตุ๋นทั้งนั้น รวมทั้งเครื่องฟลูออเรสเซนต์ที่ไม่ได้มีเป็นเครื่องหมายใบโพธิ์ที่ไม่สามารถตรวจเช็คพระสมเด็จเนื้อดินได้ พวกนี้ ซึ่งถือว่าเป็นพวกภัยสังคมทั้งหมดนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันถึงว่า ผมก็เอาสมเด็จที่ผมสะสมทั้งหมดนี้แต่ก็ไม่ได้มีมากนะครับก็ใครมาก่อนได้ก่อน6พิมพ์นะครับ ซึ่งราคาขายท่านนะครับในราคาองค์ละ 50,000 บาททั้ง6พิมพ์ นะครับก็มีจำนวนแค่ จำกัดหมดแล้วหมดกันนะครับเพื่อให้ท่านทุกท่านที่อยากจะได้สมเด็จแล้วไม่ต้องโดนหลอกแล้วก็ไม่ต้องไปให้พวก รับเช็คพระแต่ทั้งที่ตัวเองก็ไม่มีความรู้รวมทั้งใช้อุปกรณ์ต้มตุ๋นนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็เลยเอาพระที่ผมเก็บอยู่นี้ มาสมนาคุณเพื่อให้ท่านไม่ต้องไปซื้อพระปลอม นะครับพระที่อุปโลกสร้างใหม่แล้วขึ้นมาต้มตุ๋นโดยการนำเสนอของกลุ่มก้อนหนึ่งที่เป็นการนักฉ้อฉลในสังคมปัจจุบันนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงพิมพ์แรกก็คือเรื่องของ พิมพ์ใหญ่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อแบบนี้เขาเรียกว่าเนื้อสังคโลกซึ่งเป็น ที่นิยมสุดๆของวง ของนักสะสมพระเครื่องนะครับวันนี้ผมเสนอท่านด้วย6พิมพ์พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ก็องค์จริงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือ องค์จริงนะครับส่วนในรูปก็ครับควบคู่กันไปนะครับที่จะให้ท่านชม นะครับ ส่วนองค์ที่สองนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ องค์ที่สองก็จะเป็นพิมพ์เจดีย์ นะครับ ชุดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเนื้อ แตกลายงาแบบสังคโลกทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นที่นิยมที่สุดนะครับ แล้วก็พิมพ์ที่3นะครับก็จะเป็นฐานแซม นะครับ เนี่ย ทั้งหมดนี้ มี6พิมพ์นะครับนี่คือพิมพ์ที่3ฐานแซมนะครับแล้วพิมพ์ที่4นะครับก็จะเป็นเกล็ดโบตูม นะครับ แล้วก็พิมพ์ที่5นะครับ พิมพ์ที่5ก็จะเป็นพิมพ์ปกโพ นะครับ พิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ปกโพ นะครับส่วนพิมพ์หนึ่งที่จะน้อยที่สุดที่เจอน้อยที่สุดก็จะพิมพ์เส้นด้ายใหญ่ วัดระฆังนะครับพิมพ์เส้นด้ายใหญ่ พิมพ์ที่เป็นองค์ที่6นะครับ6พิมพ์เป็นพิมพ์ที่6พิมพ์เส้นด้ายใหญ่ นะครับ ทั้งหมดมี6พิมพ์นี้ ทุกพิมพ์ราคาเดียวกันหมดนะครับราคา 50,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่าน ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์พระรัชดานะครับ แล้วก็ ที่ความจะคุยถึงก็คืออยากจะเตือนแฟนๆพระเครื่องว่า ตอนนี้ในสังคมบ้านเรานี้เกิดขบวนการ ฉ้อฉลต้มตุ๋นหลอกลวงประชาชนในกลุ่มใหม่ขึ้นมา โดยการนำของนักข่าวกำมะลอนะครับที่เที่ยว ป้อนเปี้ยนอยู่กับกลุ่มนี้ทั้งหมดนำเอาข้อเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์ นะครับเราจะเห็นได้จากหนึ่ง เครื่องฟลูออเรสเซนต์เครื่องที่สามารถเช็คได้ ก็คือ เครื่องนี้นะครับซึ่งเป็นตาสัญลักษณ์ใบโพธิ์นะครับส่วน MNT นี่คือตรวจเช็คโลหะนะครับเพราะฉะนั้น ตรวจไม่ได้นะครับ ไอคนที่ใช้ที่อยู่หนึ่งในนักต้มตุ๋นแล้วก็หน้าด้าน อายุแก่ขนาดนั้นยังหน้าด้านไม่อายนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการของมันนะครับมันใช้เครื่อง MNT นะครับ แล้วก็ไม่สามารถตรวจเช็คมวลสารได้ นะครับเสร็จแล้วเป็นแค่นักเรียนแม่เพิ่งจะเรียนอนุบาลไปฝึกดูพระกับเขายังไม่ทันจะได้ดูไม่ทราบว่าดูเป็นหรือเปล่า นะครับแต่เท่าที่ฟังจากที่คนไปเช็คพระที่เขาแล้วกลับมาบอกตอบเองตอบไม่ถูกอ้อแอะแอะคุยแบบเด็กๆแบบแบ๊ะแบ๊ะ ไม่สามารถที่จะ อธิบายให้ชัดเจนแล้วก็ไปปริ้นออกมา ใบของจากเครื่องเนื่องจากเครื่องเป็นการเช็คโลหะไม่สามารถเช็คเนื้อดิน และ เนื้อผงได้เพราะฉะนั้นออกมาเป็นค่าโลหะทั้งหมด นะครับค่าโลหะทั้งหมดหมายความว่าสมเด็จองค์นี้ก็คือโลหะไม่ใช่เนื้อผงหรือเนื้อ เปลือกหอยนะครับนี่คือความหน้าด้านของมันนะครับเพราะฉะนั้นการเช็คแบบนี้เข้าข่ายฉ้อโกงนะครับคุณสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้นะครับส่วนอีกต่อไป ก็อยู่ในเครือข่ายกลุ่มนักต้มตุ๋นนี้เช่นกันก็คือ ที่อ้างว่ากล้องนี้ black light เขามีไว้ ส่งใช้ส่องแบงค์ปลอมหรือแบงค์แท้เท่านั้นที่สามารถที่จะดูได้ก็คือ black light นะครับนี่ก็เรียกว่า black light นะครับ ไม่ใช่ว่าในจอนะครับในจอนี้เป็นการตั้งสีแล้วก็ไม่สามารถที่จะ มาดูพระให้ชัดเจนได้ ท่านดูนี่ฮะนี่คือ สีธรรมชาตินะครับเราจะเห็น เม็ดหยกก็จะเป็นสีเขียวนะครับ นี่คือพวกมวลสารก็คือ พระซุ้มกอที่แตกๆหักๆเพราะฉะนั้นการใช้กล้องแบบนี้เราจะดูได้แค่ไม่กี่อย่างเท่านั้น 2-3 อย่าง ไม่สามารถที่จะเช็คความรายละเอียดอ่อนเท่ากับเครื่องฟลูออเรสเซนต์นะครับเครื่องฟลูออเรสเซนต์นี้สามารถเช็ค ส่วนผสมนะครับส่วนที่ควรจะมีนะครับเพราะฉะนั้นสมัยก่อนไม่มีเครื่องนี้เราก็ดูอันนี้สามารถตัดสินได้ 30-40% เท่านั้น ตอนนี้ถ้าจะตัดสินทั้งหมดให้ว่าพระตามตำราหรือเปล่ามันจะต้องด้วย เครื่องฟลูออเรสเซนต์แล้วก็ต้องมีคัมภีร์หรือเป็นหนังสือ ที่สามารถ เป็น ความรู้ที่จะมีอยู่ไม่ใช่ว่าเด็กอุปโลก พวกนี้มาเพิ่งจะเดินหัดเดินออกมาเท่านั้นแต่ทำตัวออกมาเป็นเซียนใหญ่นะครับเหมือนไอ้กำมะลอคนนี้แหละครับ ที่ เพิ่งจะเรียนหัดเรียนอยู่ยังไม่ทันไรแล้วก็เที่ยวมานี่เขาบอกว่าเอาไปเช็คพระนี่ส่วนใหญ่คือพูดจาแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่สามารถเคลียร์ให้ชัดเจนได้นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ที่เป็นแบบนี้ ผมอยากให้ท่าน ไต่ตองให้ดีนะครับไม่ใช่เชื่อนักข่าวกำรอเป็นการนำพาไปเสร็จแล้วไปถูกเขาต้ม เงินคุณเสียไปถึงจะ200 500แต่ว่าไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับไม่สามารถออกใบหลักฐาน นะครับที่ออกจากเครื่องเป็นการเช็คว่ามีมวลสารอะไรนะครับเดี๋ยวตรงกันข้ามเราจะมาดูของเรานะครับทีนี้เราจะเอาพระ สมเด็จนะครับเราจะขึ้นเครื่อง ฟลูออเรสเซนต์เช็คนะครับว่ามีมวลสารตามตำราหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราเช็คจากเครื่องเลยนะครับ ใช้เวลาในการตรวจเช็คคือ60วินะครับ เริ่มเลยนะครับก็คือ60วิ นะครับ 1 นาทีนะครับก็จะประมวลผลออกมาเลยว่าองค์พระองค์นี้ประกอบด้วยมวลสารอะไรนะครับ ก็จะโชว์ที่หน้าจอ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูจากหน้าจอนะครับ มันต้องใช้เวลา60วินะครับออกมาแล้วนะครับ57วิ60นะครับ นี่คือออกมาแล้วนะครับผล ของการตรวจเช็คเครื่องนะครับ ในองค์พระนี้ประกอบด้วยส่วนต่างๆมีเช่นนี้นะครับ
ครับอันแรกนะครับดินซิลิคอนนะฮะอันที่2เนี่ยเป็น
เปอร์เซ็นต์ด้วย
14.83% นะครับอันที่2เนี่ยเป็นธาตุแคลเซียม 41.07 นะฮะอันที่3เป็นดินสแกนเดียม 9.683 นะครับ อันที่4เนี่ยเป็นเหล็กในดิน 3.98% นะฮะแมงกานีส 0.24 นะครับเหล็กไหลไพดำนะครับ 0.0716 นี่เป็นแร่ทองแดงนะครับ 0.0604 นะครับและสุดท้ายนี่เป็นโมลิบดีนัมนะครับ
อันนี้คือ ตามคุณสมบัติของ มวลสารตามตำรานะครับเพราะฉะนั้นพระองค์นี้ ก็ถือว่าครบตามตำรานะครับเช่นเดียวกับพระที่เสนอขายท่านองค์ละ 50,000 บาททุกองค์ ก่อนจะรับไปท่านจะต้องผ่านเครื่องการเอ็กซเรย์หรือในการตรวจเช็คจนกระทั่งใบเรียบร้อยออกมานะครับมีใบการันตีนะครับเช่นเดียวกับที่กำลังโชว์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้พระที่มีใบรับรองรวมทั้ง เอกสารหรือทางใบการันตีที่เขาเรียกว่าใบ DNA ขององค์พระประจำองค์พระ เพราะฉะนั้นคุณถือพระองค์นี้ไปคือคุณได้พระที่ตามตำราแน่นอนนะครับไม่ต้องสงสัยที่ไหนเลยนะครับส่วนข้างนอกไม่มีที่ไหนที่ตรวจเช็คได้เพราะฉะนั้นท่านซื้อมาไม่ว่าจะกี่ร้อยกี่พันหรือเท่าไหร่ อาจจะเป็นของแกก็ได้นะครับแต่สำหรับที่ศูนย์พระรัชดาก็ยังรับตรวจเช็คพระ ให้ท่านที่นี่คือ นะครับอย่างใบออกมาแล้วนะครับใบ DNA นะครับ เพราะฉะนั้นพระที่คุณถืออยู่ถ้าเป็นพระแท้จะต้องมีใบกำกับใบนี้นะครับ แล้วข้อสำคัญที่สุดที่เราจะต้องรู้นะครับว่าพระสมเด็จส่วนประกอบด้วย ดินซิลิคอน 2 ก็จะเป็นปูนเปลือกหอยในการรวมกันในการเป็นเนื้อที่จะมาสร้างพระนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่เครื่องที่สามารถตรวจเช็คได้มันจะไม่ขึ้นมันจะขึ้นมาเป็นโลหะ นะครับเหมือนที่หน้าด้านที่ เจ้าที่หน้าด้านที่สุดที่กล้าสามารถออกใบแบบนี้ออกมาไม่มีดินไม่มีปูนเปลือกหอยซึ่งสมเด็จหลักๆสองอย่างก็คือปูนแล้วก็ทั้ง ดินเปลือกไอทั้งปูนเปลือกหอยนะครับเป็นมวลสารในการสร้างพระเพราะฉะนั้นอย่างนี้ถือว่าเป็นการต้มตุ๋นนะครับ เพราะฉะนั้น แฟนๆพระเครื่องยังสงสัยพระตัวท่านเองว่าแท้หรือเปล่าท่านสามารถมาเช็คที่ศูนย์พระรัชดาได้นะครับค่าตรวจเช็คองค์ละ 1,000 บาทนะครับการเช็คพระที่นี่คือเช็คด้วยหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็มีตั้งแต่กล้อง 1600x นะครับไอ้ส่วนชาวบ้านที่พวกกล้องตอแหลที่จะไปบอกว่า มันจะเช็คด้วยของมันจะกี่พันกี่ มันเป็นการตอแหลนะครับเพราะว่า เจาะเครื่องตัวนี้เป็น 1,600 เท่าผมใช้อยู่ทีวี 55 นิ้วใช้ได้ความขยายอยู่ราวๆ 600-700 เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าใหญ่กว่านี้ก็ต้องใช้กำแพงละฮะต้องไปหาจอกำแพงถึงจะมาใช้ได้เพราะฉะนั้นความพอดีไม่ได้อยู่ที่ว่าจำนวนมากนะครับ อยู่ราวๆ700เพราะฉะนั้นเครื่องเราซื้อไม่เกินพันก็จะใช้ได้นะครับแล้วสีที่ดีที่สุดก็คือสีธรรมชาติมันจะออกมาว่าองค์พระนี้มีสีอะไรมันจะเห็นชัดเจนแต่ก็ไม่ใช่สรุปได้ว่า เช็คกล้องนี้แล้วจะบอกว่าแท้ไม่ใช่ครับมันต้องเป็นเครื่องฟลูออเรสเซนต์เท่านั้นซึ่งสามารถออกมาเป็นอัตราส่วนแล้วมีดินมีอะไรที่อยู่ในนี้นะครับเครื่อง กล้อง 1,600 ไม่สามารถที่จะระบุอัตราส่วนนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตการประกวดพระเครื่องก็ดีหรือจะอะไรก็ดีมันจะออกมาด้วยหลักวิทยาศาสตร์ต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่พูดด้วยลมปากนะครับเพราะฉะนั้นแฟนๆพระเครื่องอย่าไปเชื่อกลุ่มก้อนที่ปัจจุบันที่ก่อตัวขึ้นมาเป็นนกนักต้มตุ๋นในสังคม พระเครื่องนะครับเพราะฉะนั้น ก็ผมไม่อยากให้ท่านเสียหายนะครับเราเอาที่จับต้องได้ คุณมองเห็นได้นะครับรวมทั้งมีเอกสารโชว์ท่านได้ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมไม่ได้อิจฉาใครนะครับแต่ว่าความถูกต้องต้องเป็นหลักนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะพูดถึงก็คือขอฝากไว้ถึงไอ้พวกหน้าด้านทั้งหมดนี้ หน้าด้านหิวเงินแล้วออกมาต้มตุ๋นเขาไม่ว่า จริงหรือไม่จริงทุกอย่างออกมาหลอกระวังคดีนะครับ แล้วก็ ส่วนนี้ถ้าใครสนใจ5พิมพ์สมเด็จนี้6พิมพ์นี้นะครับสามารถติดต่อที่ศูนย์พระรัชดาได้นะครับ องค์ละ 50,000 บาทมีจำนวนจำกัดนะครับขอบคุณครับ